รือเรื่องของการไลฟ์สดสอนธรรมะอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทาง พระอาจารย์ก็เดินทางมาถึงที่รัฐสภานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้สัมภาษณ์กล่าวสั้นๆนะคะ ก่อนที่จะ ขึ้นไปพบกับกรรมาธิการนะคะ
นัดไม่ใกล้ๆเขาหน่อย
แต่ว่า ประชุมเสร็จแล้วก็ออกมาไลฟ์สด
เดี๋ยวพี่โซมา
หลับตั้งแต่2 ทุ่ม
ต้องใกล้ใหม่ไหมฮะ
ใกล้ไหม
แต่ของ อาตมาเที่ยงคืนนะเพราะ มีอะไรรอบดึกพานั่งสมาธิ นั่งสมาธิปิดท้ายด้วย
วันนี้พระอาจารย์คาดว่าจะมีการแจ้งกรรมาธิการในประเด็นเรื่องของการไลฟ์สดยังไงบ้างคะ
ก็แล้วแต่ท่านถามมาเลยนะฮะว่าประเด็นไหนยังไงบ้างอันไหนเหมาะไม่เหมาะยังไงตรงไหนเกินตรงไหนขาดอะไรเงี้ยฮะ เกินก็น่าจะเป็นเสียงหัวเราะของท่านไพวัน
อุ้ย
ขาดก็น่าจะ เติมธรรมะเติมอะไรเข้าไปก็จริงๆอาตมาก็เป็นคาบเรียนเหมือนชั่วโมงแรกนะที่กับท่านไพวันวันนั้นนะเหมือนเป็นคาบแรกที่เราเจอเด็กๆแล้วทักทายเอาว่าไงลูกอะไรเงี้ยทำให้เขาสนใจเดี๋ยวคาบต่อไปก็คือวันนี้นี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็จะเข้าเนื้อหาเข้าอะไรต่างๆมากขึ้นเด็กๆก็จะเริ่มหลับกันแล้ววันนี้ก็น่าจะเริ่มมีบรรยากาศนั้นท่านไพวันยังไงครับ ชี้แจงอะไรครับ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยฮะ เหมือนกับการไลฟ์ทุกครั้งก็ไม่ได้เตรียมเอา
ก็คือจริงๆไม่ได้ซีเรียสอะไรก็คือคณะกรรมาธิการเขานิมนต์มาแล้วก็ยินดีที่มานะครับอาจารย์แล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามอยู่แล้วที่คณะกรรมาธิการบางทีท่านอาจจะสงสัยเราก็เข้าใจท่านนะฮะบางเรื่องอะไรบางทีท่านอาจจะอย่างนี้ได้ไหมอย่างนู้นอย่างนี้ก็สงสัยอะไรก็ตอบหมด ก็ยินดีตอบหมด
ก่อนจะตอบเราก็ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับคำถามอย่างเงี้ยก็ต้อง
อาจารย์ก็บอกว่าวันนี้อาจารย์จะไม่ได้
มีคนดุมาว่าวันนี้จริงจังสำรวมเพราะว่าเราโดนประเด็นนี้นะก็ เราสำรวมได้ฮะเราสำรวมได้
พระอาจารย์กังวลไหมอะคะเพราะว่ามีบางฝ่ายมองว่าพระอาจารย์คือผิดธรรมวินัยตรงที่ไม่สำรวมอะค่ะ
เป็นก็เมื่อวานคุยกับ
ไม่กังวลหรอกเพราะว่าเมื่อวานคุยกับหลายๆท่านออกทีวีมาก็เยอะแล้วเพราะว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายอะไรแต่มาว่าคือจริงๆเรื่องเสียงหัวเราะไม่น่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับขอบคุณสำหรับคำถามครับ
เราไม่กังวลนะไม่กังวลเพราะว่าจริงๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน เป็นห่วงแหละอาตมาว่าเพราะว่านี่กมธ.ก็ท่านมีหน้าที่อุปถัมภ์แล้วก็คุ้มครองศาสนาอยู่แล้วเงี้ยท่านก็คงจะคุ้มครองเราดูแลเราแหละ
แต่หลังจากที่เจอประเด็นแบบนี้เราก็ยังคงที่จะ ยืนยันว่าจะไลฟ์สดในลักษณะนี้ต่อไปถูกไหมคะท่าน
เราจะ รอนะ เราจะไลฟ์เรียบร้อยขึ้นแต่ก็อาจจะมีความสุขอยู่เป็นวันก่อนครับ
ไม่ถึงกับเหมือนเดิมไม่ถึงกับเหมือนเดิมแต่ก็ปรับให้มันดีขึ้นให้เหมาะสมขึ้น
เรายังคงมั่นใจว่าการไลฟ์สดธรรมะในลักษณะนี้มันจะทำให้เด็ก หันกลับมาฟังธรรมะมากขึ้นใช่ไหมคะท่าน
อุ้ยพระอาจารย์เมื่อวานเห็นมีคนส่งรูปให้พระอาจารย์
อะไรฮะ
ลูกเขาไม่เคยนั่งสมาธิเลยครับเมื่อวานไม่เคยแผ่เมตตาครับ
ได้ฮะ
ก็พอดูไลฟ์สดเมื่อวานได้นั่งสมาธิได้แผ่เมตตาเมื่อวาน
เห็นไหมก็ไม่นัดจังหวะกันก็ตอบก่อนพี่ เชื่อมือเราเถอะตอบคุณโยมนักข่าวท่านนะ
ครับ
เชื่อมือเราเถอะจะมาบรรยายธรรมมา20 กว่าปีตั้งแต่ยังไม่ออกทีวีที่หลายๆช่องนี้นะเราทำงานได้เก็บผู้ฟังยังไง ให้อะไรตอนไหนเรามีจังหวะนั้นอยู่แน่นอนแต่วันนั้นมันเหมือนอย่างที่บอกอ่ะมันเป็นคาบแรกที่เจอกันอ่ะ
ภาพแรกครั้งแรก
เราก็ยังงงๆกับเด็กๆนักเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีผอ.มาดุว่าเอ๊ะสองคนนี้สอนอะไรกันเนี่ยเสียงดังไปห้องข้างๆเลยเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วท่านก็มาบอกว่าควรจะสอนอย่างนี้นะควรจะอะไรอย่างนี้นะมันจะได้เหมาะสมนะอะไรอาตมามองตรงนั้นมากกว่า
พระอาจารย์ครับนอกจากกรรมาธิการของสภาแล้วเนี่ยยังมีหน่วยงานอื่นๆหรือหน่วยงานในแง่ของกิจการสงฆ์อื่นๆที่เข้ามาตรวจสอบหรือพูดคุยกับเราเพิ่มเติม
ไม่ต้องตรวจแล้วเพราะว่ามาพร้อมกันเลยวันนี้ก็มีตัวแทนของสำนักงานพุทธมาด้วยฮะก็ได้คุยกันวันนี้เลยทีเดียวเลย
ก็คือวันนี้ครบทุกหน่วยงาน
วันนี้ครบเลย
จะเป็นเวทีเดียวที่ทั้งสองท่านจะมาชี้แจงใช่ไหมคะถ้าเป็นเวทีอื่นจะไม่มีแล้ว
มันก็ได้นะจริงๆมันก็ควรไม่จำกัดสิทธิว่า ต้องไปกมธ.เท่านั้น ของท่านสรน.ไม่ไปนะอะไรเงี้ยก็คงไปหมดแล้วฮะท่านจะมาว่าใครอยากให้ชี้แจงอะไรบอกอาตมาก็จะมาถามด้วยความว่า อย่างที่มีคำว่ากมธ.ศาสนาคุ้มครองอุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนาอย่างเงี้ย เราทำงานมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้มีใครอุปถัมภ์เราไปบรรยายที่นั่นที่นี่ก็มีแต่โรงเรียนมีแต่อะไรต่างๆที่ดูแลเราอะไรเงี้ยแต่นั้นเราต่อไปพระเณรรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาบรรยายธรรมอาจจะไม่ใช่สไตล์เราหรอกที่ท่านกำลังเขาเรียกว่าฝึกฝนตัวเองเนี่ยกมธ.จะอุปถัมภ์ท่านยังไงหรือถ้ามีใครมาด่ามาว่าลูกๆท่านเราถือว่าเป็นลูกๆท่านเนาะว่าเราเป็นศาสนาเนี่ยท่านจะคุ้มครองเรายังไงท่านจะคุ้มครองหรือท่านจะทำร้ายเรา
อุ้ย
อาจจะผมไม่รู้จะกล้าถามหรือเปล่าคิดอันนี้คิดไว้ในหัวแล้วตัดออกไปหมดเลยนะตัดออกไปหมดเลย ท่านจะคุ้มครองเราถ้าเป็นอาตมาคือเช่นเอามาว่าท่านไปวันเฮ้ยอย่านะผมคุ้มครองท่านอยู่นะเดี๋ยวอย่ามาดูท่านเดี๋ยวผมจะไปบอกท่านเองอย่าเพิ่งมาว่าพระของผมนะเดี๋ยวผมจะดูแลท่านเองนะเนี่ยอาตมาจินตนาการอย่างนั้นจริงๆก็ว่าจะไปถามท่านอยู่ว่า อุปถัมภ์และคุ้มครองนี่คืออะไรยังไงอะไรเงี้ย
พระอาจารย์ครับในแง่ของความเปลี่ยนแปลงเรื่องกิจนิมนต์หรือว่าอะไรเงี้ยเพิ่มมากขึ้นไหมครับหรือว่าจัดสรรอะไรยังไง รับงานยังไง
ประเด็นนี้น่าจะต้องท่านเลยขอบคุณสำหรับคำถามเลยครับเชิญอาจารย์ครับ
ที่ก็มีลูกศิษย์วัดที่ช่วยงานอยู่ทำงานอยู่ ก็ได้เสร็จจากนี้ก็มี โยมมารออยู่ที่วัด
เรื่องนี้อาตมาต้องขิงท่านซะหน่อยว่าท่านเคยรู้สึกไม่ดีอาตมาว่าทำไมต้องมี เลขารับงานอะไรเงี้ยแล้วท่านก็เจอเองจะรู้ว่าวันละ100 สายเป็นยังไง เราจะรับเองได้ไหมอะไรท่านจะเริ่มรู้แล้วอาตมานี่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตอนนี้ท่านก็เริ่มรู้ว่ามันจัดสรรได้อยู่แล้ว
ไหนก็มาแล้วขอธรรมะสักเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
จงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต บางท่านก็ไปยึดติดกับความหลังรื้อฟื้นอะไรต่างๆมานะนี่คนก็รื้อฟื้น คลิปเก่าๆท่านเยอะสมัยคนฟังหลักสิบหลักร้อยเอามารื้อฟื้นแต่ถ้ารื้อฟื้นแล้วดีมีประโยชน์เป็นบทเรียนก็ดี จงลืมด้วยกับเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันก็คือปัจจุบันเนี่ยเพื่ออนาคตที่ดียังไงเราก็เน้นเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยนะเน้นเผยแผ่ธรรมะแต่ถ้าว่า เหมือนเรามา present หน้าห้องแล้วอาจารย์บอกว่าอันนี้มันยังไม่ดีนะ อันนี้ต้องแก้ไขนะอันนี้มากไปนะอันนี้น้อยไป เราก็พร้อมทำอยู่แล้วเราก็เป็นพระเด็กๆที่พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นธรรมะที่จะฝากถึงนักการเมืองสสสวล่ะคะ
อันนี้ต้องทางนี้แล้วนะฮะ
ก็ได้เวลาแล้วนะฮะก็อยาก
ถ้าเป็นอาตมาก็ เมื่อเราอยากเป็นเราก็อยากทำงานด้วยเหมือนเราถ้าเราอยากไลฟ์เราก็ต้องอยากให้ธรรมะอยากจะสอนคนด้วยฉะนั้นถ้าท่านมาแล้วท่าน ดูแลประชาชนอย่างเงี้ยท่านก็สมกับที่ท่านอยากเป็นอะไรเงี้ยก็ เท่านี้ดีกว่าเนาะ save ตัวเอง
ดีแล้วฮะอาจารย์
หรือจะฝากอีกนิดนึงก็ได้เขาบอกธรรมชาติของตาเนี่ยอยู่ต่ำกว่าสมอง จงอย่าตัดสินแค่การมองโดยลืมไตร่ตรองด้วยการใช้สมองที่สูงส่ง แต่ทุกครั้งที่เราดูอะไรเราเห็นอะไรต่างๆเราตัดสินใจดีๆก่อนเหมือนมีคุณทอมเครือโสพลว่าตอนแรกจะว่าพวกเราเลย อดใจไว้หน่อยดูให้จบก่อนแล้วกันพอจบปุ๊บก็ กลายเป็นให้กำลังใจกลายเป็นชมอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นภาษาดั้งเดิมที่เราอบรมเด็กคือดูหนังให้จบม้วน ดูให้จบเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยตัดสินเราอะไรเงี้ยหรือพอจบแล้วคิดยังไง อยากให้เราแก้ไขไงคุณก็บอกกันได้ทุกวันนี้มันเรียวฮะเนี่ยตอนนี้กำลังพิมพ์อยู่ท่านเป็นทางการจังเลยท่านไม่สนุกเลยว่าออกดีกว่าอะไรเงี้ย คือโลกของโซเชียลมันเรียวมันจริงมากชอบไม่ชอบดีไม่ดีใช่ไม่ใช่แต่ว่าจะเป็นเกณฑ์เลยไหม ก็คงเปลี่ยนอาตมาไม่เคยกล้าไลฟ์เพราะว่าก็กลัวเรื่องคอมเมนต์กลัวเขาว่าเนี่ยมัน fail นะมันนอยนี่ภาษาวัยรุ่นอีกแล้วมันรู้สึกแย่เงี้ยท่านก็ติวว่าอะไรนะ ถูกต้องทั้งหมดอะไรนะ
ถูกต้องทั้งหมดไม่มีไม่ถูกต้องทั้งหมดก็อาจจะไม่มีอยู่จริงเหมือนกันนะฮะก็ชั่งใจเอานะฮะแต่มาว่าก็พยายามจะทำคือจะให้มันถูกใจทุกคนนะคงยากอย่าว่าแต่หลักแสนนะครับอาจารย์คนดูหลักแสนคนดูหลักสิบยังตีกันเลยฮะในคอมเมนต์ นั่นก็เป็นเรื่องปกติฮะ
หรือเอาคำพูดหลวงพ่อพุทธทาสที่พูดถึงหลวงพ่อพยอมที่ตอนนั้นท่านเทศน์คึกคะนองตอนแรกๆหลวงพ่อพยอมทำไมเทศน์คึกคะนองจังเลยมาอยู่ที่สวนโมกตั้ง7
ครับ
ปีท่านก็บอกที่ท่านพยอมเทศน์คึกคะนองเนี่ยลองชั่งน้ำหนักดูว่าโทษกับประโยชน์เนี่ยอันไหนมากกว่ากัน ท่านก็ทำให้คน
ให้เอาพยอมขึ้นชั่ง
ใช่ท่าน
แล้ววันนี้ก็ต้องเอา อาจารย์สมปองกับผมขึ้นชั่งเหมือนกัน
นี่อย่าไปแกล้งพ่อสินะลองชั่งน้ำหนักดูว่าประโยชน์กับโทษอันไหนมากกว่ากันถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ย ก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าประโยชน์กับโทษไหนมากกว่ากันเราแล้วเราเพิ่มประโยชน์ได้
ครับ
เราเพิ่มสิ่งดีมีคุณค่าได้เมื่อคนมาสนใจเหมือนที่ทุกท่านมาสนใจในชีวิตเมื่อกี้ลงรถตู้ถามท่านในชีวิตเคยคิดว่าจะมีอย่างนี้ไหมจู่ๆเราก็มาเจออะไรเงี้ย
นึกว่ามางานเมืองคานครับอาจารย์เมื่อกี้
เจริญพรนะ
โอเคนะฮะ
ขอบคุณครับ
นมัสการค่ะ
ท่านอาจารย์แต่ที่ไลฟ์มามีทางผู้ใหญ่โทรหาอะไรบ้างไหม
ไม่มีฮะมีแต่ท่านพูดออกสื่อออกอะไรอะไรอย่างเงี้ย จริงๆท่านเจ้าคุณพิพิธท่านก็หวังดีท่านเรียกเป็นน้องเลย เพราะว่า เอาคำพูดท่านเอากลอนท่านมาพูดเยอะมากท่านพูดเยอะมากๆเลยท่านรักท่านห่วงนะฮะว่าท่านก็เจอมาก่อน
วันนี้มีกำหนด สอนธรรมะอีกไหม
มีแค่ สองทุ่มครึ่ง เหมือนเดิมฮะ ก็จะได้บอกด้วยว่าวันนี้พูดอะไรยังไงบ้าง เอ๊ะวันนี้วันอะไรครับ ถูกแล้วใช่ไหม
วันนี้วันพฤหัส
พฤหัส
พฤหัสครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้